ล้มกระดาน เกมนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเขตแดนแต่คือศักดิ์ศรีและอนาคตของชาติไทยทั้งชาติ นี่คือคำพูดที่กำลังสะเทือนทั้งภูมิภาคเมื่อเขมรถูกจับได้ว่ามีแผนลับในการขยับเกมเพื่อเอาคืนเกี่ยวกับพื้นที่เขาพระวิหาร ซึ่งเป็นประเด็นที่ฝังรากลึกในความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชามายาวนานผู้ชมทุกท่าน หากคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่จงตั้งใจฟังให้จบ เพราะสิ่งที่กำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้คือการวิเคราะห์เชิงลึกแบบเจาะเกมว่าเหตุใดการล้มกระดาน ครั้งนี้จึงอาจกลายเป็นโอกาสทองที่ทำให้ไทยกลับมามีสิทธิชนะสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เราขอให้คุณกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์แสดงพลังความคิดของคนไทยว่าเราไม่เคยยอมแพ้เรื่องศักดิ์ศรีแผ่นดินและพร้อมที่จะยืนหยัดต่อสู้ด้วยความจริงและความชอบธรรม ประเด็นเขาพระวิหารไม่ใช่เพียงแค่โบราณสถานแต่เป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งทางการเมืองและการทูตระหว่างไทยกัมพูชากว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมาประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นเครื่องมือทั้งในประเทศและเวทีนานาชาติทุกครั้งที่การเมืองกัมพูชาสั่นคลอนมักจะมีการขยับประเด็นเขาพระวิหารขึ้นมาเพื่อปลุกเร้าอารมณ์ชาตินิยมขณะที่ไทยเองก็ต้องรับมือกับแรงกะ ดันทั้งจากประชาชนและนานาชาติการเดินเกมลับของเขมรในครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล็กหากแต่เป็นการทดสอบความพร้อมของไทยว่าจะสามารถล้มกระดานหมากนี้ได้หรือไม่และที่สำคัญคือโอกาสในการกลับมาทวงคืนความเป็นธรรมกำลังเปิดกว้างเบื้องหลังของเกมลับครั้งนี้เชื่อมโยงกับการขับเคลื่อนทางการเมืองภายในของกัมพูชาเองเขมรต้องการสร้างวาทกรรมใหม่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนจากปัญหาเศรษฐกิจและแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศการดึงเขาพระวิหารเข้ามาสู่กระดานหมากใหม่จึงเป็นกลยุทธ์ที่คาดหวังว่าจะสร้างความเป็น เอกภาพภายในขณะเดียวกันก็เป็นการทดสอบขีดความสามารถของไทยในการปกป้องสิทธิทางกฎหมายและการทูตไทยในเวลานี้หากเดินหมากอย่างรอบคอบมีโอกาสที่จะสวนกลับและทำให้เขมรกระอักในเวทีโลกได้อย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรีศาลโลก ไอ ซี เจ เคยมีคำตัดสินในปี สองพันห้าร้อยห้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญแต่ยังคงทิ้งปริศนาและช่องว่างทางกฎหมายเอาไว้ช่องว่างนี้เองที่ไทยสามารถนำมาใช้เป็นอาวุธทางกฎหมายเพื่อตั้งคำถามและท้าทายการตีความของฝ่ายกัมพูชาโดยเฉพาะในมิติของพื้นที่รอบปราสาทที่ยังเป็นข้อพิพาทอยู่หากไทยสามารถรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์แผนที่โบราณเอกสารการปกครองและหลักฐานเชิงกฎหมายที่ถูกต้องตามมาตรฐานสากลก็อาจนำไปสู่การเปิดเกมใหม่ที่ทำให้ไทยมีสิทธิทวงคืนพื้นที่หรืออย่างน้อยก็สร้างความได้เปรียบเชิงการทูตการล้มกระดานในครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธคำตัดสินเดิมของศาลโลกแต่คือการใช้ความสามารถเชิงกฎหมายและการทูตเพื่อรีเซ็ตเกมให้อยู่ในจุดที่ไทยมีอำนาจต่อรองสูงกว่าการเจรจาในเวทีทวิภาคีสองฝ่ายอาจเป็นทางออกที่ทำให้ไทยสามารถควบคุมการเจรจาได้ดีกว่าการให้ศาลโลกชี้ขาดฝ่ายเดียว อีกทั้งยังเป็นโอกาสที่จะใช้พลัง ของประชาคมอาเซียนและพันธมิตรระหว่างประเทศเข้ามาสนับสนุนมุมมองของไทยหากเดินหมากถูกต้องไทยอาจพลิกสถานการณ์จากฝ่ายเสียเปรียบกลายเป็น ผู้กุมเกมได้เขมรเองกำลังเผชิญกับปัญหาภายในที่หนักหน่วงทั้งเรื่องการสืบทอดอำนาจปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำและแรงกดดันจากประชาชนการเดินเกมลับเรื่องเขาพระวิหารจึงเหมือนการเดิมพันสูงที่เสี่ยงต่อการเสียมากกว่าได้หากไทยสามารถสร้างกระแสสื่อระหว่างประเทศให้เห็นว่าเขมรกำลังใช้ประเด็นทางวัฒนธรรมและมรดกโลกเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองในประเทศ ก็จะทำให้กัมพูชาถูกมองในเอ ชิงลบและนั่นคือการบีบให้เขมรกระอักในเวทีโลกจนไม่สามารถก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงบทบาทของกองทัพไทยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันแม้การต่อสู้ครั้งนี้จะอยู่ในสนามกฎหมายและการทูตแต่การเสริมสร้างศักยภาพในพื้นที่ชายแดนก็จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและแสดงศักยภาพต่อสายตานานาชาติการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในเขตชายแดนสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่นและแสดงพลังป้องกันประเทศจะเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าไทยมีความพร้อมในการปกป้องดินแดนและไม่ยอมให้ใครเข้ามารุกรานในด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเขาพระวิหารไม่ได้เป็นเพียงพื้นที่พิพาทแต่ยังเป็นแหล่งศักยภาพทางการท่องเที่ยวระดับโลกหากไทยสามารถเดินเกมเชิงบวกในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวฝั่งไทยเช่นผามออยแดงและเส้นทางประวัติศาสตร์จะทำให้ไทยกลายเป็นผู้ได้เปรียบเชิงเศรษฐกิจขณะที่เขมรจะถูกบีบให้เสียโอกาสจากการพัฒนาเนื่องจากความไม่มั่นคงและความขัดแย้งทางการเมืองภายในของตนเองสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเอกภาพของคนไทยเพราะไม่ว่ากฎหมายหรือการทูตจะซับซ้อนเพียงใดหากเสียงของประชาชนไทยไม่เป็นหนึ่งเดียวการต่อสู้ก็จะอ่อนแรงลงไปอย่างมากการใน ชพลังของสื่อสังคมออนไลน์การสร้างกระแสทวงคืนเขาพระวิหารหรือการรณรงค์ในรูปแบบต่างๆจะเป็นแรงหนุนมหาศาลที่ทำให้รัฐบาลไทยมีพลังในการต่อรองและยังเป็นการส่งสารถึงนานาชาติว่าคนไทยทั้งชาติไม่เคยยอมแพ้การล้มกระดานในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการโต้กลับเขมรแต่คือการสร้างโอกาสให้ไทยก้าวขึ้นสู่เวทีโลกในฐานะประเทศที่ยืนหยัดปกป้องสิทธิของตนเองด้วยความชอบธรรมหากไทยสามารถเดินเกมนี้ได้อย่างแยบยลไม่เพียงแต่เขมรจะกระอักแต่ยังจะกลายเป็นหมากที่ทำให้ไทยกลับมามีโอกาสชนะสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ความจร อิงศักดิ์ศรีและความกล้าหาญคือสิ่งที่จะนำพาไทยไปสู่ชัยชนะ